โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nest NSTV อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเสือแสงสายโซออนนะครับผม อย่างที่นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าซับโซออนเนี่ยจะลดลงไม่ใช่จะลดความเสียหายถึง 15% กับบวกความเสียหายร่างตื่นของรุจิอีก 50% รวมเป็น 65% เนี่ยมันจะโหดจริงๆหรือเปล่านะครับผมแล้วตัวละครรุจิจะยืนได้ทั้งเกมหรือเปล่านะฮะซับโซออนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็อาจจะยังไม่เป็นบูธสองแล้วก็อาจจะยังไม่ใส่เหรียญเนื่องจากผมทำไม่ทันนะครับผมอยากทำคลิปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าซับมันแน่นแล้วผมจะมาอัดคลิปอีกรอบนึงนะครับผมซับที่ได้ก็จะได้ถึง4แท็กเลยนะครับผมและ attacker กลุ่มหมวกฟางผู้โลกใหม่แล้วก็ผู้มีพลังพิเศษสายโซออนลดความเสียหาย 15% นะครับผมถ้าเกิดเราเอามาเล่นใส่เจ้ารุจิแล้วก็คิซารุว่ามันจะเล่นได้ไหมในยุคของกลุ่มหมวกฟางที่ เป็นตัวนิกะมาใหม่อย่างโหดว่ามันจะปั่นหัวเราได้หรือเปล่าและซับโซออนเนี่ยจะนำชัยชนะมาให้เราได้หรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่1กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับซับสายโซออนในตำนานนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าในคลิปสุ่มครั้งหน้าหลังจากที่ผมสุ่มนิกะไปผมจะทำการแจก ID นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่1กันเลยดีกว่าไป มาดูในเกมที่1กันเลยนะครับผมเกมที่1นั้นผมจะเปิดด้วยอาจารย์คิซารุนะครับผมเทพแห่งแสงกับซับสายโซออนนะครับผมในดูกันว่าในเกมที่1นี้ผมจะสังหารฝั่งตรงข้ามไปทั้งหมดกี่ตัวและจะนำชัยชนะมาให้ทีมได้หรือเปล่าหรือว่าผมจะเป็นฝ่ายโยและให้ทีมแบกนะครับผมมาตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-2 นะครับผมจะขึ้นมาเฉิดฉายอยู่ที่ตรงกลางนะครับผมจังหวะนี้เราจะใช้สร้อยลูกปัดยาซาคานี่นะครับผมโอ้โหโคตรมัวซัวตัวรัวตัวหลีเลยครับเอานิกะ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 หรอโอ้โหนิกะก็งั้นๆนะครับสงสัยเล่นไม่เป็นสงสัยซื้อรหัสมาแล้วเล่นไม่เป็นนะครับผมโอ้โหเก็บซาโบไปอีกหนึ่งตัวถึงกับกดโกรธเลยนะครับผมสำหรับซาโบของเรานะครับผมเนี่ยตัวข้างบนเนี่ยปล่อยให้มันดึงไปนะครับผมจังหวะนี้สร้อยลูกปัดยาซาคานี้นะครับผมโอ้โหไม่มีใครตายสักตัวเลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไป เฉิดฉายข้างบนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเกมที่1ของเรานั้นจะได้นำรุจิออกมาเล่นหรือเปล่าหรือเราแค่จะเล่นแค่เจ้าแสงอย่างเดียวนะครับผมอ้าวโอ้โหเสียดาย ลูฟี่นิกะตายก่อนนะครับผมไม่งั้นแหละโดนแสง ดาบพิฆาตอสูรแทงทะลุตับไตไส้พุงแน่นอนนะฮะมาเดี๋ยวเรารอจังหวะนิดนึงนะครับผมแล้วเราก็จะทำการว้าขึ้นไปข้างบนนะครับผมสวัสดีจ้าไม่เจอใครเลยโอ้โห อ้าปากพงาบพงาบแบบนี้ก็จบสกอร์ไปที่ 5-0 สิครับผมโอ้โหที่ผมน่าจะโหดเกินนะฮะผมฝั่งตรงข้ามสงสัยทำเหรียญสีอยู่แน่เลยนะครับผม MVP ก็เป็นของนิกะหมายเลข3นะฮะก็อย่างว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นอัดคลิปช่วงนี้อาจจะยังไม่เจอตึงนะครับผมเนื่องจากมันรีเหรียญแล้วก็ทุกคนก็จะเริ่มทำการเก็บเหรียญสีพวก4ดาว5ดาวเพื่อทำเหรียญสีสวยๆงามๆนะฮะมาแต่เราก็ไม่สนใจเพื่อชัยชนะนะครับผมมาดูในเกมที่2กันเลยดีกว่าว่าเราจะชนะหรือไม่นะครับผมสำหรับเกมที่2นั้นผมจะเปิดด้วยรุจินะครับผมฝั่งตรงข้ามก็มีกราฟถึง2ตัวและรุจิอีกตัวหนึ่งและก็ตัวที่ไร้ประโยชน์หมายเลข6อย่างซันจิอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดผมไม่ได้อธิบายเรื่องคุณสมบัติของซับโซออนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมรู้แค่ว่ามันลดความเสียหายนะครับผมถึง 15% เลยนะฮะอ้าวเจอกับปู่กราฟนะครับผมโหโดนสอยล่วงไปหนึ่งทีจากการนี้ลูฟี่เอ๋ยดอหลบหนึ่งทีนะครับผมดอหลบพ้นนะครับผมแต่ได้รับ damage เฉยอะไรกันครับเนี่ยคุณปู่กราฟเรียบร้อยครับผมอ้าวรุจิโอ้โหไม่ทันการนะครับผมไม่ทันการเฉยเลยนะครับผมขอดึงธงหน่อยโอเคให้ลุงแสงดึงไปนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะจบที่ 5-0 อีกเช่นเคยนะครับผม นะฮะเนื่องจากฝั่งเราอย่างตึงนะครับดูดีไปกดถึงหน้าบ้านเขาอ่ะผมก็อยากไปนะแต่กูเกมพลิกนะครับผมต้องการโซนอยู่ที่ธงกลางหรือธงบ้านไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเราบุกเกินไปเราอาจจะมีโอกาสแพ้ได้นะครับผมอย่าประมาททีมตรงข้ามนะถ้าเราไม่เก่งพอนะครับผมนี้ดอหลบหนึ่งทีและดอหลบพ้นด้วยนะเมื่อกี้นี้นะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้มันเหลืออีก5วินาทีจังหวะนี้ขอซัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมแปลงร่างเป็นร่างเสือจังหวะนี้ขอชิกกระดูดหน่อยโอ้โหชิกกระดูดไม่ทันนะครับผมจบสกอร์ไปที่ 5-0 นะครับผม MVP ก็เป็นของคิซารุนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ไม่ได้เจิดฉายอีกแล้วครับทุกคนผมต้องขออภัยด้วยนะทีมผมมันเกินไปนะครับผมสุดจะเกินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในเกมที่3กันเลยดีกว่านะครับผมมาคลิปนี้เราจะเล่นทั้งหมดถึง3 gameplay เลยนะครับผมเกมนี้เราจะเปิดด้วยรุจิอีกรอบเนื่องจากเราไม่ได้เฉิดฉายนะฮะฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่มีนิกะนะครับผมมีถึงแชง2ก็น่าจะปั่นป่วนอยู่นะฮะฝั่งเราไม่มีสายหมัดสายโล่ด้วยนะครับผมไม่มีใครกันธงจาก แชงขาวนะครับผมตอนวันนี้ดอลลบหนึ่งทีและแปลงร่างเป็นร่างตื่นและลดความเสียหายไปถึง 65% นะครับผมโอ้โหชิกกระดูไปหนึ่งทีเกือบตุยนะครับผมมีคนกดเกิบไปหนึ่งทีสงสัยจะไม่พอใจในการลดความเสียหายโอ้โหบักดอสจัดบักดอสจัดนะครับผมต่อยหนึ่งทีต่อยหนึ่งทีแล้วต่อยสองทีอ้าวลงไปคุยกับรากมะม่วงตัวไหนนะฮะเนี่ยเก็บแชงขาวไปหนึ่งตัวนะคนที่เก็บไม่ใช่ผมนะแต่เป็นโซโล โซโลอาชูล่านะครับผมตอนนี้เราฟื้นฟูเกียรติสมบัติธงกลางไว้ก่อนนะครับผมฝั่งนั้นมีสายโล่ทั้งหมดถึง3ตัวเลยนะฮะแล้วก็สายวิ่งอีก1ตัวนะครับผมอ้าวเจอกับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตโอ้โหโดนหลบได้เฉยเราก็โดนหลบได้เหมือนกันจังหวะนี้ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาครับผมโอ้โหติดสั่นและลดความเสียหายไปนิดหน่อยนะครับผมเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะสำหรับตัวละครรุจินะครับผมโดนหลบหนึ่งทีแล้วหลบพ้นจังหวะนี้ใช้ skill หนึ่งเข้าไปแทงจวกไปหนึ่งทีแล้วก็ตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาครับผมโอ้โห โคตรมั่วมั่วจัดนะครับผมเก็บเอ็ดเวิร์ดนิวเกตไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับอุตะ รอครับผมลุกขึ้นมาโอ้โหเลือดแทบไม่ลดอ่ะทุกคนเลือดแทบไม่ลดนะครับผมล้อหลบหนึ่งทีแล้วหลบพ้นด้วยนะครับผมบอกแล้วรุจิก็มีฮาคิสังเกตเหมือนกันอย่ามาประมาทพี่ไอ้น้องนะฮะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 3-2 ขอร้องอย่าจบ 5-0 นะครับผมเดี๋ยวมันจะได้อัดคลิปเกมที่4ต่อนะครับผมเดี๋ยวลงมาดึงธง B เลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากเชียงขาวอีกตัวนั้นมันดึงธงสเละเลยนะครับผมดึงธงบ้านเราสเละเลยนะฮะแล้วฝั่งเราก็เป็นฝ่ายตามนะครับผมโอกาสนี้มีโอกาสแพ้สูงนะถึงเราจะคิวเยอะแต่เราแพ้ธงก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมแล้วหลบหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ชิกกระดูดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ทันนะฮะโดดลงไปก่อนตอนนี้ธงเราเป็นฝ่ายตามนะครับผมอยากลงไปนะ แต่ว่าเราไม่มีสายโล่เราจะทิ้งธงกลางไหมหรือเราจะไม่ทิ้งดี เราว่าผมว่าไม่ควรทิ้งนะแล้วหลบหนึ่งทีครับผมตอนนี้ 2-1 ไม่ถือว่าลุม 2-1 ไม่ถือว่าลุมเพราะพี่ใช้ซับสายโซออนนะครับผมไม่ถือว่าลุมไอ้น้องมาดิครับก็มาดิคิดซารุ ไม่ใช่คิดซารุแต่เป็นคู่สั้น คู่สั้นมันทำเราตกลงมาข้างล่างและเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อไม่ให้เสียธงบนนะครับผมเลย20วินะฮะเอ้ย30วินะครับผมหวังว่ามันจะดึงไม่ทันนะฮะเนื่องจากมันเป็นสายโล่นะครับผมโอ้โหการไม่ทันนะฮะบอกเลยว่าเธอมาได้ทันเวลาพอดีโอ้โหเราหลบได้เราหลบทีแล้วก็ตีมานะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะผมโดน damage ซับโซออนลงไปคุยกับรามามุยหนึ่งทีอ้าวเจอกับอูไตแล้วเจอกับอูไตแล้วขอเก็บ kill ก่อนหมดเวลาได้หรือเปล่าโอ้โหติด ดอนหลบหนึ่งทีขอเก็บ kill ได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ไปหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหยืนไปทั้งเกมนะฮะแต้ม 8,070 โอ้โห MVP จะเป็นของใครไม่ได้นอกจาก SK Star หรือ Net NSTV นะครับผมจบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมสำหรับเกมที่ 2 ของเรานะฮะโอ้โหกว่าจะได้เฉิดฉายโอ้โหกว่าจะได้เฉิดฉายนะเจ้ารุจิเอ๋ยบอกเลยว่าเสียดายนะฝั่งนั้นมันไม่มีนิกะถ้าเกิดมีนิกะเนี่ยผมน่าจะได้ โชว์โหดมากกว่านี้ทุยผมน่าจะเพเร็วกว่านี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปแสงเอ้ยไม่ใช่เสือแสงสายโซออนนะครับผมไม่รู้ว่ามันโหดเขาโหดตามตำนานที่เขาเล่ากล่าวกันมานะครับผมนะฮะ คือแบบเป็น sup ที่ดีมากเลยเหมาะกับรุจิสุดๆนะครับผมแต่เสียดายตอนนี้เราไม่เจอเราเจอนิกะน้อยมากเลยนะครับผมถ้าเกิดเจอนิกะผมน่าจะแพ้ 5-0 ทั้งหมด 3 ตาเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปเสือแสงสายโซออนนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผมจัด sup แบบไหนนู่นนี่ยันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ sup อะไรพวกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย